นางสาววริศาใจดี ชื่อเล่นไอซี คนตัวเล็กหัวใจจักรวาล สาวน้อยผู้สนใจในเรื่องวิทยาศาสตร์และอวกาศ จนคว้ารางวัล และนำชื่อเสียงมาสู่ประเทศไทยมากมาย ความเก่งแบบนี้ บอกเลยว่าไม่ได้ได้มาเพราะโชคช่วย แต่มาจากความหลงไหล ตั้งใจ ขยันใฝ่หาความรู้ และโอกาสให้ตัวเองอยู่เสมอ พร้อมทั้งกำลังใจจากครอบครัวที่ให้การสนับสนุนมาโดยตลอด มาค้นพบเรื่องราวของ IC ซึ่งขณะนี้กำลังศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 โรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒปทุมวันกันค่ะ
เราวริศาใจดีนะ ชื่อเล่นชื่อไอซีตอนนี้อยู่ม.5 ห้อง 154 ค่ะ
โลกแห่งการเรียนรู้ของ IC IC รักการเรียนรู้ มองการเรียนรู้เป็นเรื่องสนุกที่ได้ค้นหา การได้ทำสิ่งที่ชอบ ทำให้ผลการเรียนของ IC อยู่ในระดับยอดเยี่ยมมาโดยตลอด ปัจจุบันมีคะแนนเฉลี่ยสะสม 3.97 เพราะ IC ให้ความสำคัญกับการเรียนเท่าเทียมกันทุกกลุ่มสาระวิชา จึงพยายามทำความเข้าใจลักษณะของรายวิชา และปรับตัวให้สอดคล้องกับวิชานั้นๆ มากกว่าจะตัดสินว่าชอบหรือไม่ชอบ IC จึงมักได้รับคัดเลือกให้เป็นตัวแทนโรงเรียน เข้าร่วมแข่งขันทางวิชาการในเวทีต่างๆอยู่ตลอด จนได้รับรางวัลทางด้านวิทยาศาสตร์ และได้รับการคัดเลือกให้เป็นตัวแทนเยาวชนไทย เข้าร่วมกิจกรรมทางวิทยาศาสตร์ ด้านเทคโนโลยีอวกาศเป็นประจำทุกปี
คือแบบเอาจริงๆคือไอซีจะเป็นคนที่ชอบเรื่องอวกาศอะไรเงี้ยที่เขาไปประกวดก็คือแบบเขาชอบจริงๆอะแล้วก็แบบเป็นคนที่แบบมีไอเดียกว้างมากสมมติว่าเวลาทำงานกลุ่มหรือว่างานที่แบบต้องประดิษฐ์อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือแบบถ้ามีไอซีในกลุ่มก็สบายเลยเพราะว่าไอซีจะแบบมีความคิดที่แบบว่าทำออกมาได้จริงๆแล้วก็แบบเป็นความคิดที่แบบเจ๋งอะไรเงี้ยค่ะ
สมมติเป็นหัวหน้าห้องเขาก็จะยกมืออยากให้งานลอยกระทงตรงนี้ยกมือยกมือยกมือคือเกือบทุกงานจริงๆผมรู้สึกว่าโอ้โห มีอยู่ครั้งหนึ่งที่ไอซีเนี่ยจะค่อนข้างแบบเป็นคนเก่งเขาก็เลยมีงานแบบเกี่ยวกับด้านความรู้ไปวิชาการอะไรพวกนี้มาเยอะแยะผมก็หลายๆครั้งไอซีก็มาถามผมครับปิงปิงไปหรือเปล่าไปกับไอซีไหมไปงานนี้ไหมอย่างมีตอนนึงที่เป็นภูมิศาสตร์เขาก็จะชวนผมว่าสองภูมิศาสตร์ผมไม่เคยรู้มาก่อนเลยมีวิชาอะไรแบบนี้ด้วยแต่เขาก็จะชวนผมไปว่าปิงไปด้วยกันไหมตอนนั้นผมไปด้วยกันผมก็ได้อะไรกลับมาเต็มแล้วมีกิตติบัตรมีความรู้อะไรมาผมรู้สึกว่าเนี่ยคนเก่งไม่ใช่แค่เก่งอย่างเดียวแต่รู้สึก นู่นนี่นั่นมีอะไรมีโอกาสยื่นให้คนอื่นยื่นให้คนอื่นเสมอรู้สึกที่ผมโอเคมากในฐานะเพื่อน
สวัสดีครับ ผมอาจารย์เศรษฐวุฒิมุนอามานะครับ เพื่อนๆก็ไว้วางใจให้เป็นหัวหน้าห้อง เป็นคนที่คอยบริการ ติดต่อกับอาจารย์ท่านนั้นท่านนี้คอยส่งงานคอยประสานงาน ซึ่งเขาทำได้ดีมากครับ เป็นเด็กที่เรียนได้ดี ทุกรายวิชา ไม่ว่าจะเป็นคำนวณ ผมยังเคยพูดกับวริศาว่า ถ้ามีความสามารถหลายด้าน แต่ไม่เด่นสักด้านจะเป็นเหมือนเป็ด แต่ณวันนี้ผมอยากบอกเขาว่าเขามีความรู้รอบด้านมาก ซึ่งไม่เป็นเหมือนเป็ดแต่มีความเชี่ยวชาญในแต่ละด้าน ซึ่งเห็นได้จากผลงานมากมายครับ ที่ผมประทับใจวริศาเพราะว่าเขามาทำชุมนุม พอมาทำชุมนุมก็คือเขาสามารถเข้ากับน้องได้ทุกคน สามารถเข้ากับเพื่อนได้ สามารถเข้ากับพี่ได้ ปรับตัวได้ดีมาก เป็นเด็กที่สามารถนำความรู้มาประยุกต์ใช้ได้จริง ๆ แต่ไม่ใช่เป็นเด็กที่เก่งแต่ในตำรา คนที่จะเป็นอะไรก็แล้วแต่ มันจะต้องเป็นคนที่แบบทุกคนที่อยู่รอบข้างไว้วางใจ ทุกคนที่อยู่รอบข้างเชื่อในความสามารถแล้วก็สามารถเข้าได้กับทุกคน เป็นเด็กที่เรียนเก่ง แต่ว่าไม่ได้มองคนที่เรียนไม่เก่งว่าด้อยกว่าเขา เขามองทุกคนเป็นมนุษย์ที่เท่าเทียม อีกมุมหนึ่งที่ผมประทับใจคือเขาพูดกับผมตลอดว่าโตขึ้นเขาอยากเป็นครู
ครับ สวัสดีครับ ตัวผมชื่ออาจารย์เสกสรรหงส์หิรัญพันธ์นะครับ ใครจะอาสาช่วยทำงานนี้บ้าง วริศาเนี่ยเป็นหนึ่งในเด็กที่ยกมือ ยินดีที่จะพร้อมเผชิญกับสิ่งใหม่ ๆ ที่ท้าทาย เขาเองเป็นเด็กที่ อยากที่จะคิด อยากที่จะทำอยากที่จะทดลองสิ่งต่างๆ เขาเป็นเด็กที่มีพลังอยู่ตัวค่อนข้างจะเยอะ เขากล้าที่จะถาม และบางบ่อยครั้งทีเดียวที่เรารู้คือเขาเองเนี่ยไปห้องสมุดบ่อย แล้วก็เข้าไปค้นคว้าหาความรู้ด้วยตัวเองเพราะว่าจุดนี้เองที่ทำให้เขาเนี่ยได้มาเป็นน้องวริศาณปัจจุบัน
สมฤดีแย้มขจรนะคะ จากกิจกรรมที่ทำนะคะ ตั้งแต่สอนเขาในตอนชั้นมัธยมศึกษาปีที่2ในเรื่องของการศึกษาค้นคว้าจากแหล่งต่างๆนะคะ ทำให้เราทราบว่าเขาเป็นผู้ที่มีนิสัยรักการอ่านมากๆ แล้วก็นำความรู้จากการอ่านนะคะ มาเผยแพร่มาช่วยเหลือเพื่อนๆ มาช่วยทำกิจกรรมของโรงเรียนนะคะ แล้วก็ได้สืบสานในเรื่องของการใช้ภาษาเป็นอย่างดี นับว่าเป็นเด็กที่มีการใช้การอ่านนะคะ การศึกษาค้นคว้าอย่างรอบรู้รอบทางหลายด้าน แล้วก็มาช่วยเหลือเพื่อนๆได้
ครับวริศา มาเข้าสาธิตมสวปทุมวัน ในชั้นมัธยมศึกษาปีที่1แล้วก็เลยถามเรื่องของการที่ อบรมบ่มเพาะ ว่าวริศานั้นเป็นเด็กอย่างไร คุณแม่ก็บอกว่าวริศาเนี่ยเรียนแบบโฮมสกูล ซึ่งทางผมก็เลยถามว่า เอ๊ะ แล้วเด็กเนี่ยจะมีปฏิสัมพันธ์กับนักเรียนคนอื่นอย่างไร คุณแม่ก็บอกว่า คุณแม่นั้นก็ได้มีจัดกิจกรรมให้กับลูก ได้ไปมีกิจกรรมจิตอาสา กิจกรรมในเรื่องของ ปฏิสัมพันธ์กับเด็กในรุ่นราวคราวเดียว แล้วก็ ในเรื่องของมีจิตอาสากับผู้ใหญ่ด้วย นะครับ ก็เลยหมดปัญหาในเรื่องของการมีปฏิสัมพันธ์หรือ วัยของนักเรียน ซึ่งเรียนอยู่ที่บ้าน แต่สิ่งสำคัญที่สุดเนี่ยได้แบบอย่าง การอบรมบ่มเพาะจากคุณพ่อคุณแม่ของวริศาว่าการที่จะให้ลูกนั้นประสบความสำเร็จ ไม่ใช่เกิดจากการที่เรียนพิเศษ แต่การจะให้ลูกประสบความสำเร็จนั้นเกิดจากการบ่มเพาะความเป็นมนุษย์ให้กับเขา เช่น ให้เขามีความรับผิดชอบต่อตนเอง ต่อสังคม แล้วก็ต่อครอบครัว เราเห็นพัฒนาการของเด็กคนนี้ตั้งแต่ชั้นม.1 ม.2 ม.3 จนมาถึงชั้น มัธยมศึกษาปีที่ 5 นี้ เห็นว่า ในเรื่องของวิชาการ ในเรื่องของกิจกรรมจิตอาสา และในเรื่องของความคิดสร้างสรรค์ และในเรื่องของคุณธรรมของเด็กคนนี้มีค่อนข้างจะสมบูรณ์และครบแบบ เราได้ ค้นพบวริศาใจดี เรามองเห็นตั้งแต่เด็กม.1 ตั้งแต่ม.1 ม.2 ม.3 เป็นต้นมา จนเราเห็นว่า ช้างเผือกเนี่ยมันเกิด ในโรงเรียนแล้ว เราน่าจะส่งเสริม เราน่าจะต่อเติม แล้วก็พัฒนา ศักยภาพของเด็กคนนี้ ให้ไปถึงที่สุดให้ได้ ไม่ว่าจะเป็นด้านวิชาการ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องสังคม หรือว่าไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความคิดสร้างสรรค์ และสำคัญที่สุดก็คือเรื่องของ ความเป็นตัวตนและการมีวินัย โดยเฉพาะในเรื่องของคุณธรรมข้อหนึ่งที่ว่าเด็กคนนี้ เป็นเด็กที่ครบและสมบูรณ์ที่บอกว่ามีวินัย มีความซื่อสัตย์สุจริต มีระเบียบ นะครับ แล้วอีกสิ่งหนึ่งคือมีความรับผิดชอบต่อตนเองต่อสังคม และก็ต่อส่วนรวม มากทีเดียว
และนี่คือ นิทานชีวิตของวริศาใจดี หรือไอซี คนตัวเล็ก หัวใจจักรวาล